สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมตามชิดติดถึงขอบสนามเลยครับผมสำหรับข่าวร้อนประเด็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับผมกับข่าวที่คุณโจ๊กธีระชัยงามเจริญครับประสบอุบัติเหตุรถคว่ำและเจ้าตัวรอดตายอย่างปาฏิหาริย์วันนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเหตุการณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังคุณโจ๊กมาพูดคุยกับเราครับ
ครับ
ก็ ปลอดภัยดีแล้วครับผมพอดีประสบอุบัติเหตุ รถ ลื่นไถลครับผมพอดีรถเสียหลักพอดีฝนตกครับถนนลื่นครับ ก็สักประมาณ5 โมงเย็นครับผม ก็
วันที่
วันเสาร์ <chuckles> ไม่ครับวันเสาร์ครับ5
คืนวันเสาร์ 5 โมงเย็นวันเสาร์
โมงเย็นวันเสาร์ครับ
เส้นทางอะไรยังไง
ซึ่งทางมันคดเคี้ยวมากครับผม
ระหว่างอุบลมาศรีสะเกษ
ครับผมระหว่างอุบล มาศรีสะเกษครับพอดีกลับไปดูบ้านที่อุบลครับผม
ช็อตนั้นเกิดอะไรขึ้นครับกับรถที่ขับมาคนเดียวหรือเปล่าครับมีผู้โดยสาร
ขับมาคนเดียวครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
มัน หลับในครับผมเสียหลักรถเสียหลักพุ่งลง ข้างทางครับผม
อืม
พอดีรถ ก็จมน้ำอะครับผม
มันเป็นแม่น้ำเป็นคูแม่น้ำ
ครับผมเป็นแม่น้ำครับผมพอดีเป็นลุ่มแม่น้ำชีครับผม
แล้วเราออกมาทันได้ยังไงอะไรยังไง
ก็เอาเท้าเนี่ยถีบกระจกลงมาครับผม ประมาณ3 ครั้งถึงจะหลุดครับผม
อืมแล้วมีคนมาช่วยหรือโทรตามใครอะไรยังไง
มี คนใจบุญครับขับรถผ่านมาโบกรถ ก็เขาช่วยไว้ครับผมก็ ยืมโทรศัพท์โทรหาที่บ้านครับผม
ตกใจไหมครับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตกใจมากครับผมเกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันครับผม
ครับ
เห็นสภาพรถอย่างนี้แล้วหลายคนอดสงสัยไม่ได้ครับว่าคุณโจ๊กธีระชัยมีของดีอะไรหรือเปล่าฮะ
เป็นพระที่ศรีสะเกษเมืองไทยเอฟซี สร้างขึ้น ครับผม
ก็คิด
ถึงรอด ถึงรอดมาได้ครับผม บอลไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม <chuckles> ครับผมขอบคุณมากครับที่ทุกคนเป็นห่วงครับขอบคุณมากสำหรับแฟนบอลศรีสะเกษที่ให้กำลังใจครับผม ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณโจ๊กธีระชัยครับแล้วก็ฝากไปถึงแฟนบอลทุกๆท่านด้วยนะครับในเรื่องของการใช้ยานพาหนะยังไงทัศนวิสัยแย่แบบนี้นะครับฝนตกแบบนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับรถด้วยครับแล้วพบกันที่สนามสัตหีบครับวันที่ 8 ตุลาคมนี้ครับ